สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องๆนะครับ ใน map ของ Anime Last Stand ครับในการที่จะทำให้นารูโตะครับตัวนี้ครับทำการนะครับ กลายร่างให้เป็นร่างเบริออนครับโดยนะครับวิธีการนะครับก็คือนะครับอันเนี้ยผมทำการกลายร่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวิดีโอในการทำนะครับ ตอนที่ยังไม่กลายร่างให้น้องๆดูครับ โดยวิธีการก็คือนะครับ เราจะต้องให้นารูโตะที่เป็นร่าง Godly ปกตินะครับที่ยังไม่เป็นเบริออนอยู่ที่ช่องแรกก่อนนะครับ ก็คือเป็น leader แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีนะครับตัวละครอย่างคุรามะนะครับตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งจะทำให้การเข้าโหมดคุรามะโดยสมบูรณ์เป็นเบริออนโดยสมบูรณ์นะครับ โดยผมใช้ตัวละครที่มาเป็นตัวเสริมก็คือจอนนี่นะครับนำมา last boss นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างมาโดกะครับมาโดกะตัวเนี้ยนะครับผมเอามาใช้ passive ก็คือ passive ของมาโดกะก็คือถ้าเลือดบ้านเหลืออยู่ 1 มันจะทำการนะครับหยุดเวลาโดยทันที อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับ จะพาน้องๆเข้าไปทำ กันเลยนะครับ ที่อยู่ด้านในกันเลยไปน้องๆทุกคนไปดูกันครับไปโดยวิธีการก็คือนะครับ เราจะต้อง warp มาที่ raid แล้วก็มาเล่นที่โหมด boss rush เท่านั้นนะครับ ย้ำว่า boss rush เท่านั้นไป เดี๋ยว พี่จะทำให้ดูครับว่ามันทำยังไง ไปกันเลยครับน้องๆทุกคนไป อ่ะมาครับน้องๆครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ด่านแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับน้องๆทุกคนก็ เราจำเป็นที่จะต้องให้นารูโตะนะครับเป็น leader นะครับก็คือวางเป็นตัวแรกนะครับ อ่ะคราวนี้วิธีการก็คือนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มวางตัวเงินก่อนครับน้องๆนี่เราจะเริ่มวางตัวเงินไปเลย นะครับ เราจะเล่นโดยการวางตัวเงินไปจนครบเลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้ passive มาโดกะนะครับ1 passive เลยก็คือ ถ้าเกิดเลือดบ้านนะครับ เลือดบ้านเหลืออยู่ 1 มาโดกะจะทำการหยุดเวลาทันทีนะครับ ย้ำนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยจำเป็นที่จะต้องให้นารูโตะเป็น leader เท่านั้น นะครับ passive มันถึงจะทำการ ทำงานได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันเนี้ยขั้นตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพเงินไปจนเต็มเลยครับน้องๆ โหมดเนี้ยมันเล่นสบายครับ เดี๋ยวเราก็จะอัพเงินไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม นี่เราก็ปล่อยให้มันเดินปกติอ่ะเนี่ย เราอัพเงินไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะเริ่มวางกันตอนช่วงไหนนะครับ ตอนเนี้ยเราก็ เลือกอะไรไปก็ได้ครับอ่ะเลือกอันนี้ไปก็ได้อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน น้องๆก็ ดูไป มันจะมีในช่วงที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับให้เป็นคูณ1นะครับ เพื่อจะให้ระวังตอนช่วงท้ายเกมหน่อยอ่ะคราวนี้นะครับ เราก็จะวางรอวางมาโดกะตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้มันไปถึงตรงโน้นก่อนละกันนะครับ นี่เรารอให้มันเดินผ่านไปก่อนครับ เดินผ่านไปเลย อ่ะคราวนี้พอมันเดินผ่านไปตรงโน้นเราก็ เริ่มกดคูณ1ไว้นะครับ แล้วเราก็ <coughs> มาตรงนี้เลยครับน้องๆเรามาตรงนี้ได้เลย เราก็ วิ่งมาตรงนี้ได้เลย น้องๆจะสังเกตไหมครับว่า หากเลือดบ้านเรานะครับ หากเลือดบ้านเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวเนี่ยพี่จะกด หากเลือดบ้านของเรานะครับ เหลือเป็น1นะครับ มาโดกะจะใช้ passive ในการหยุดเวลาโดยทันที นะครับ ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม ปุ๊บแล้วมันจะหยุดเวลา เราก็จะใช้ตัวละครอย่างจอนนี่ตัวนี้ครับ ในการตีเลยครับ ในการ มันก็จะทำให้เรานี่ได้สำเร็จถูกป่ะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับน้องๆวิธีการ นี่คือมาโดกะนะครับ หรือใครมีวิธีในการดักมอนแบบอื่นเนี่ย ก็สบายเลยครับน้องๆ วิธีการดักมอนที่เป็นแบบ ง่ายๆแบบอื่นที่สามารถทำได้คราวนี้ นะครับ ผมก็จะวางตัว นารูโตะไว้ตรงเนี้ยนะครับ แล้วเราก็จะต้องทำการ ลบตัวละครอย่างมาโดกะออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะอัพแค่ตัวเนี้ยนะครับ อัพแค่ตัวนี้นะครับ คราวนี้ ข้างหลังเราจะปล่อยให้จอนนี่เคลียร์ไปก่อนนะครับ ให้จอนนี่เคลียร์ไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะให้จอนนี่เคลียร์ไปจนครบเลย นะครับ เคลียร์ไปจนหมดละตอนนี้หมดแล้วใช่ป่ะครับ พอมันหมดเสร็จแล้วเราขายจอนนี่ครับ ขายจอนนี่ไว้เลย เพราะเดี๋ยวเราจะมาวางจอนนี่ไว้ตรงเนี้ย ณตอนนี้เราก็ปล่อยให้ตัวนารูโตะเองนะครับ ฟาร์มคิวไปนะครับ ก็คือมันจะตีติดตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยครับ นี่ เนี่ย นะครับ ให้มันตีติดไวเชียนะครับ ให้มันติดสถานะตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยให้ครบ 250 ตัว เราก็มานับดูตรงนี้ก็ได้ พอมันครบ 250 ตัวเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่ม skill ที่2นะครับ มาให้เรา นะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะ อันนี้ยังเป็น skill ตัวนี้อยู่ นะครับ อันนี้เราก็จะเก็บคิวไปเรื่อยๆ เราก็เก็บ เห็นไหมครับน้องๆ พอ นะครับ พอนะครับ ขึ้นเป็น skill นี้เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ น้องๆสังเกตนะ ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเราเก็บครบแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปสัก300เพื่อความชัวร์ นี่เห็นไหมเราเก็บไปเลยครับน้องๆ เราไม่ต้องรีบ นี่เราก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ นี่ ไหนจะเก็บแบบเพื่อความชัวร์300 เสร็จแล้วนะครับ เราก็กด skill ตัวนี้เลยครับที่2 Lava Release นะครับ Spiraling นะครับ Shuriken กดปึ้ง มันก็จะขึ้นคุรมะ incoming on you เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยนะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะขึ้นเลยคำว่าคุรมะ incoming on you เห็นไหมครับ แล้วก็จะเขียนบอกว่า Karuto has become this embodiment นี่ of the will of fire หมายความว่าณตอนเนี้ย นารูโตะของเราได้กลายเป็นโหมดของ เบริออนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเล่นให้มันจบ เอาง่ายๆก็คือเราจำเป็นที่จะต้องฆ่าบอสให้ตายเลย นะครับ โอเคป่ะครับ คราวนี้เราก็วางมาโตกะตรงไหนก็ได้เดี๋ยวพี่จะวางตรงนี้แล้วกัน มันจะได้แบบ พอเราทำเซตนี้เสร็จแล้วเราก็ นะครับ เราก็วางตัวละครของเราได้เลยนะครับ อย่างตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่วางตรงนี้แล้วกัน มันจะได้แบบพอดีพอดี จะได้แบบ ย้ำนะครับ น้องๆจำเป็นที่จะต้องเล่นให้จบเกมนะครับ ย้ำว่าเราจะต้องเล่นให้จบเกม น้องๆเห็นนะครับว่ามันจะขึ้นตัวหนังสือตัวนั้นเลย นะครับ พยายามให้มันขึ้นตัวนั้นเลยนะครับ มันถึงจะทำให้แบบว่า เราสามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างเบริออนได้ถาวรนะครับ นี่คือวิธีการนะครับจำเป็นที่จะต้องให้นารูโตะนะครับนารูโตะ Godly เป็น leader ด้วยนะครับ ย้ำว่านารูโตะจะต้องเป็น leader ด้วยนะครับ เงื่อนไขก็คือจำเป็นจะต้องใช้ 2 ตัวนะครับ ถ้าใครไม่มีมาโดกะก็จะแบบว่าต้องคำนวณนิดหนึ่งว่ามอนเดินชนบ้าน นะครับมอนเดินชนบ้านช่วงไหนอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะลำบากในช่วงนั้นนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอครับเรารอจนมันจบเกมแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปข้างนอกกันนะครับว่า จะยังไงครับในช่วงบอสตรงเนี้ยมันจะ stun ตอนช่วงแรกๆนะครับน้องๆมันจะจบช้าเอามากๆครับเพราะว่าบอสนี่แหละครับมันก็จะค้างอยู่ข้างหน้านิดนึง นี่ เห็นไหม เนี่ยมันจะมี skill พวกนี้นะครับ skill burn skill อะไรเนี่ยครับถ้าเราอยากกดก็กดได้ นะครับมี cooldown 100 วิอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับวิธีการเล่น ประมาณนี้เลยน้องๆวิธีการรวมร่างเดี๋ยวเรารอบอสมาแล้วกัน นะครับเดี๋ยวบอสออกเดี๋ยวบอสก็เดินมาถึงเรา เรารอไปครับรอไป ตื้อมาครับน้องๆเห็นปะ น้องสังเกตเห็นปะคราวนี้ นะครับเราทำไงรู้ป่ะถ้ามันยังไม่มาเราใช้วิธีการโดยการที่เราเข้าไปวางใส่บอสเลยเนี่ยเห็นไหมเราก็วางตีบอสเลยครับไม่ต้องสนใจครับเราวางตีบอสได้เลยนี่ เห็นไหม เราวางตีไปเลยครับไม่ต้องสนใจในเมื่อบอสไม่ยอมมาเราก็เข้าไปวางตีบอสเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนี่เห็นไหม โดยปกติแล้วถ้าเราเล่นโดยที่เราไม่ได้ใช้นารูโตะถูกป่ะครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าบอสน่าจะ bug อยู่หน้าประตู เราก็เอาตัวเนี้ยมาวางตีหน้าบ้านไปเลย เห็นไหมง่ายไหมน้องๆ ถ้าเกิดบอสมัน stun นะตรงเนี้ยคราวนี้เดี๋ยวมันจะ warp ไปตรงโน้นแล้วครับ พอมัน warp ไปตรงโน้นคราวนี้เราต้องไล่ตามมันแล้วครับ นี่เราต้องไล่ตามแล้ว เราก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับน้องๆ เราก็ย้ายตัวละครมานี่เลย นะครับ นี่ เห็นไหม นี่เราก็ย้ายตามมา อันนี้เราก็วางใกล้ๆแค่นี้ให้มันขยับมาตรงกลางเนี่ย แล้วเราก็ค่อยไล่ตีครับ วิธีการเราก็แบบง่ายๆเลย นี่ อันนี้เดี๋ยวเรารอมันมา เห็นไหม เนี่ยครับ เรารอเลยครับน้องๆ เดี๋ยวเรารอมันเข้าวงมา ก็จะช้าหน่อย เนี่ยเห็นไหม ต้องบอกว่า มันจะใช้เวลานานเหมือนกันครับ ถ้าเราเล่นนะครับ มันจะใช้เวลานานเหมือนกัน นี่เราก็ตีไปเลย มันจะมีเลือดลดนะครับ คือมันจะต้องตีโดน คือโดยปกติผมจะใช้ตัวละครอย่าง Wonder of You นะครับ ถ้าน้องๆเห็นผมเล่น ผมจะใช้ตัวละครอย่าง Wonder of You ในการเล่น นะครับ นี่ เดี๋ยวพอเลือดมันลดถึงระยะหนึ่งนะครับ มันจะนะครับย้ายพื้นที่ มันจะ teleport เลยครับ มันจะ teleport เรื่อยๆนะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องย้ายตัวเข้ามาตีมัน นี่ เดี๋ยวเรารอดูเลย เราเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆเลย ปล่อยมันตีไปครับ ปล่อยมันตีไปจนกว่ามันจะถึงขีด ที่มันจะต้อง teleport ย้ายนะครับ น่ะเห็นไหมย้ายแล้วครับ ตอนนี้ย้ายแล้ว โดนคุรมะตีแล้วครับ ตอนนี้ เห็นไหมน้องๆมันอยู่ตรงนี้แล้วคราวนี้ เราก็จำเป็นละนะครับ เราก็จะรวบหัวรวบหางเลย นี่ ไปเลยครับตอนนี้ คือโดยปกติผมไม่ต้องขายก็ได้นะ ผมใช้ Wormhole ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะสามารถย้ายได้เลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือผมทำการ ทำอย่างนี้ไปเลยนะครับ โดยปกติเราใช้ skill ตัว Wormhole เนี่ยนะครับ ก็สามารถ teleport ไปได้เลยครับ โดยที่เราสามารถไปเลือกที่วางได้เลย จะง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็คือ เผื่อบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับเห็นปะมัน teleport ไปตรงโน้นแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะเหลืออยู่ประมาณเนี้ย นะครับ อันนี้คือเราใช้จอนนี่เลยครับ เราใช้จอนนี่ในการตี เห็นไหมฮะ นี่จอนนี่โหดไหม เนี่ยเดี๋ยวสักพักมันจะ teleport หนีเราละ น้องๆเห็นปะ เดี๋ยวสักพักมันจะ teleport หนีเราไปเรื่อยๆ คุรามะเราก็ตีอยู่ครับตอนนี้ นี่ทั้งคุรามะทั้ง นารูโตะเราตีอยู่ ไม่ต้องห่วงครับยังไงเราก็ชนะน้องๆคราวนี้เราก็ขายนารูโตะขายเลยครับ ไม่งั้นเราไม่ทันแน่ นะครับ เราก็ ใช้ skill เนี่ยตัวนี้เราใช้ skill ไม่ได้นะน้องๆมาคราวนี้เราก็จะไปต้องขาย นะครับ แล้วเราก็ไปเล่นตรงนี้ครับ เห็นไหมเราเหลืออยู่แค่ 400คราวนี้คราวนี้เราก็ต้องวางตี คราวนี้เราก็จะตีตรงนี้ละ นี่เห็นไหม เนี่ยเราก็จะปล่อยมันตีไปเรื่อยๆครับน้องๆ ตีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะชนะครับจะสังเกตว่าเลือดจะลดลงเรื่อยๆมันจะ warp อีกทีจะมาอยู่ตรงหน้าบ้านเราครับ มันจะ warp อยู่ประมาณสัก5รอบประมาณนั้นครับเนี่ยเห็นไหมเราก็ย้ายไปอย่างเงี้ยต้องบอกว่าตอนที่มันย้ายประมาณสัก3ครั้งเราจะไม่สามารถกด skill ได้แล้วนะครับน้องๆ อันนี้ก็คือเห็นไหม ถ้าจอนนี่เนี่ยมันจะเก่งหน่อยนะครับ เราไปเรื่อยๆครับคราวนี้เราเล่นจบแล้ว คราวนี้เราออกไปดูครับน้องๆเราออกไปดูว่านะครับ มันจะ กลายร่างหรือไม่ เรามาดูกันต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในช่วงที่มันเหลือแต่บอสตัวเดียวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งไปตีนะครับให้เลือดมันลดลงในระดับแล้วมันก็จะทำการ teleport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับน้องๆว่าจะทำการกลายร่างหรือไม่ เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นไหมน้องๆเมื่อกี้นะครับเราที่เราเล่นไปนะครับนารูโตะของเรายังเป็นร่างที่เป็นใส่ผ้าคลุมปกติอยู่คราวนี้ได้ทำการกลายร่างเป็นเบลิออนเรียบร้อย เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับวิธีการเป็นไงฮะนี่เห็นไหมทำการกลาย ร่างเป็นเบลิออนแล้วนะครับทำการรวมร่างกับคุรมะเรียบร้อยเปิดโหมดเบลิออนละ นะครับก็ วิธีการทำก็ประมาณนี้ครับน้องๆก็หวังว่าน้องๆทุกคนคงจะนะครับนำไป ทำกันแล้วกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับสุ่มได้บัฟกีดกันทุกคนนะครับก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับน้องๆที่ยังคงยังเล่น Anime Last Stand อยู่ครับช่วงนี้คนน้อยมากก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ